สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jao mae Nan tarot ค่ะ ช่องนี้เป็นการดูดวงแบบ General reading ซึ่งเป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ค่ะ อย่าคิดจริงจังหรืองมงายให้ดูอย่างมีสติ และใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ การดูดวงสามารถนำไปเป็นไกด์ไลน์ สามารถดูเพื่อเป็นแนวทาง สามารถดูเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเอง สามารถดูเพื่อปรับระดับจิตใจตัวเองให้ดีขึ้น และสามารถดูเพื่อความเพลิดเพลิน คิดซะว่ามาฟังเล่านิทานนะคะ ถ้าหากท่านใดอยากจะดูดวงให้แม่นยำมากขึ้นนะคะ แนะนำดูดวงส่วนตัวค่ะ แอดไลน์มาเลยค่ะ surattana_petpo ค่ะ ฝากให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้ช่อง Jao mae Nan tarot ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมทายใจนะคะ วันนี้นะคะมาในหัวข้อ คุณจะรวยเปรี้ยงป้างไหมนะจ๊ะ แนนก็จะบอกทุกคลิปนะคะว่าเกมทายใจนะคะเป็นการทำนายแบบสั้นๆนะคะ คือถามแล้วก็ตอบแบบสั้นๆนะคะ หรือว่า คิว แอนด์ เอ นั่นเองนะจ๊ะ ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ อย่าคิดจริงจังหรืองมงายนะคะ ให้ดูอย่างมีสตินะจ๊ะ เอาละนะคะแนนก็มีให้เลือกสามกองเช่นเคยนะจ๊ะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สามนะคะ ให้ทุกคนนะคะตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เลือกกองไพ่ที่ตัวเองชอบมากที่สุดนะคะ แล้วก็ไปฟังทำนายกันเลยจ้า กองที่หนึ่งนะจ๊ะ คุณจะรวยเปี้ยงป้างไหมนะคะ สี่ดาบนะคะ สี่ดาบนะคะ โอ้โห สองสำรับนะคะ Wheel of Fortune นะคะ แปดเหรียญนะคะ สิบไม้นะคะ คุณจะรวยเปี้ยงป้างไหมนะคะ กองที่หนึ่งเนี่ย คุณรวยนะคะ แต่ว่าอาจจะรวยช้านะคะ ต้องรวยด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองนะคะ หรือว่าตัวเองสร้างนะคะ ถึงจะรวย หรือว่าขึ้นอยู่กับความขยันคุณนะคะ ถึงจะรวยนะคะ ถ้าคุณไม่ขยันคุณอาจจะไม่ได้รวยก็ได้นะจ๊ะ เอาละมาดูซิว่ากองที่สองนะคะ คุณจะรวยเปี้ยงป้างไหมนะจ๊ะ สี่คทานะคะ Queen of Wands นะคะ King of Wands นะคะ Two of Cups นะคะ สามไม้นะคะ บอกชัดๆเลยณตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่า King Queen of Wands นะคะ เป็นไพ่คู่กันแล้วยังมาแถมด้วยไพ่ สองถ้วยซึ่งเป็นไพ่เนื้อคู่นะคะ แล้วก็ขึ้นมาสี่คทานะคะ ก็แสดงว่านะคะกองที่สองเนี่ยคุณจะรวยเปรี้ยงป้างไหมนะคะ รวยนะคะ รวยด้วยคนรักคู่รักนะคะ หรือว่า แฟนคุณนั่นแหละนะคะ ที่จะพาคุณรวยนะคะ หรือว่าแฟนคุณอาจจะรวยนะคะ แล้วก็มีความมั่นคงทางด้านครอบครัวอยู่แล้วนะคะ พอคุณนะคะเข้าไปอยู่ในชีวิตเขาเนี่ย คุณก็รวยตามเขานะคะ เพราะว่าเขาจะ อุปถัมภ์หรือว่าช่วยคุณนะคะ ให้คุณนะคะ มีชีวิตที่ดีนะคะ ถามว่าคุณรวยเปรี้ยงป้างไหมโคตรรวยนะคุณนะ โอเคนะคะ มาดูที่กองที่สามนะจ๊ะ คุณจะรวยเปรี้ยงป้างไหมนะจ๊ะ The Fool นะ Judgment นะจ๊ะ Queen of Swords นะจ๊ะ The Fool อีกแล้วนะคะ ขึ้นมาสองสำรับเลยนะ The Wheel นะคะ หรือว่า Wheel of Fortune นะคะ ถามว่าคุณจะรวยเปรี้ยงป้างไหมนะคะ กองนี้นะคะค่อนข้างที่จะสำราญนะคะ หรือว่าอาจจะเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของรวยหรือไม่รวยนะคะ คุณจะใช้ชีวิตของคุณเนี่ย ท่องเที่ยวนะคะ หรือว่ายังไม่ได้คิดเรื่องรวยนะคะ คุณอาจจะ ยัง ไม่ได้แบบว่า ตั้งใจ หรือว่ามองไปในเรื่องของความรวยนะคะ คุณยังแบบว่าใช้ชีวิตเรื่อยๆนะคะ ถามว่าคุณจะรวยเปรี้ยงป้างไหมนะคะ คุณยังไม่คิดนะคะ คุณยังไม่คิดอยากจะรวยนะคะ คุณยังแบบ พอมีพอกินก็โอเคแล้ว คุณคิดแค่นี้นะคะ อ่ะโอเคนะคะ มาดูเลยนะคะว่าสรุปยังไงนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ คุณจะรวยเปรี้ยงป้างไหมนะคะ รวยนะคะ คุณจะรวยเปรี้ยงป้างนะคะ แต่ว่าคุณจะรวยด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณนะคะ หรือว่า คุณนะคะจะสร้างด้วยตัวคุณเองนะคะ แล้วก็ทำให้คุณรวยนะคะ คุณจะไม่ได้พึ่งพาใครนะคะ คุณจะพึ่งพาตัวเองนะคะ คุณจะรวยด้วยตัวเองนะจ๊ะ กองที่สองนะคะ คุณจะรวยเปรี้ยงป้างไหมนะคะ ก็รวยสิคะคุณนะคะ อาจจะได้แฟนรวยนะคะ หรือว่าแฟนอาจจะมาอุปถัมภ์นะคะ ในเรื่องของฐานะคุณแบบเพิ่มมากขึ้นนะคะ ทำให้คุณรวยนะคะ หรือว่าอาจจะ สร้างมาด้วยกันนะคะ แล้วก็เกิดความมั่นคงนะคะ แล้วก็เลยทำให้คุณและเขาเนี่ยรวยเปรี้ยงป้างนะจ๊ะ กองที่สามนะคะ ถามว่าคุณจะรวยเปรี้ยงป้างไหมนะคะ คุณนะคะยังไม่คิดเรื่องของคำว่ารวยนะคะ คุณยังคิดแค่ว่านะคะ พอมีพอกินนะคุณพอแล้วนะคะ คุณแบบใช้ชีวิตเรื่อยๆ เป็นอิสระนะคะ แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายนะคะ คือคุณคิดแค่พอเพียงนะคะ ไม่คิดแต่แบบรวยมากรวยน้อยนะคะ แต่ขอให้แบบว่าเดินสายกลางนะจ๊ะ เอาละนะคะ ก็จบแล้วนะคะกับการทำนายทั้งสามกองนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ ให้แนนด้วยนะจ๊ะ ที่สำคัญนะคะ กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วนะจ๊ะ คลิปนี้เจอกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย